คำทำนายธุรกิจแว่นตาของปี 2567 เนี่ยก็อย่าเรียกว่าทำนายเลยเรียกว่ามองแนวโน้มคาดการณ์ ในปี 2567 เนี่ยก็ทิศทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะพ้นจากช่วงเลวร้ายละคือกราฟมันจะเป็นขาขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นตอนนี้อยู่ในขั้นนี้แล้วก็กำลังจะเงยหัวขึ้นละ ทีนี้ว่าเอาแบบภาพใหญ่ก่อนภาพใหญ่ของตัวธุรกิจ ของเขาเรียกว่าอะไรดีอะดวงเมือง ดวงเมือง คือภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยในปี 2567 เนี่ยจะแบ่งเป็นครึ่งแรกกับครึ่งหลัง ครึ่งแรกก็จะ ตั้งแต่มกราจนถึงสงกรานต์เลยสงกรานต์ไปอะไรเงี้ยอันนี้คือครึ่งแรกก็จะเกิดจากการที่ทางด้านของรัฐบาลเราตั้งนโยบายขึ้นมาก็ทำให้มีเกิดการจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นตัวทางด้านของ Easy e-Receipt ที่เป็นการลดหย่อน ที่เป็นการลดหย่อนในส่วนของตัวภาษีทำให้คนเกิดการจับจ่ายใช้สอยขึ้นมาเนี่ย <coughs> อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมกรากุมภานี้ก็จะแบบว่าเศรษฐกิจต่างๆก็จะเริ่มกลับมาคึกคักมากขึ้นรวมถึงในส่วนของเรื่องของแว่นตาด้วย ธุรกิจที่ได้เปรียบมากๆก็คือธุรกิจที่เขาจดทะเบียน เป็น VAT แล้วก็ เข้าสู่ระบบ Easy e-Receipt e-Refund ของทางรัฐบาลอันนี้จะได้ในส่วนของตัวประโยชน์มากๆแต่ <coughs> เศรษฐกิจภาพรวมขององคาพยพต่างๆเนี่ยมันก็จะ ทิศทางมันก็จะจากอย่างนี้มันก็จะค่อยๆขึ้นมันก็จะเริ่มนี้ทีนี้พอสงกรานต์ก็จะ ได้รับน้ำชุ่มฉ่ำมาอะไรมาก็เศรษฐกิจก็จะเริ่มฟื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในมองโดยทิศทางในปี 2567 แล้วเนี่ยก็คือภาพรวมอ่ะจะเป็นอย่างนี้นี่คือช่วงต้นปีแล้วก็พอเลยกลางปีขึ้นไปเศรษฐกิจก็จะเป็นขาขึ้นเพราะว่า ทุกๆอย่างในโลกมันก็จะมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงตอนนี้มันลงมาแล้วมันลงมาตั้งนานละแล้วตอนนี้คือเรากำลังจะเงยหัวขึ้น ก็ในส่วนของทุกๆธุรกิจเนี่ยก็จะกลับมาคึกคักใครก็ตามแต่ที่ ปีที่แล้วอดทน ในส่วนของการทำงาน ขอให้อดทนนิดนึงเพื่อที่จะทางด้านของ มีชีวิตที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นครูเป็นกำลังใจให้ในส่วนของตัว ธุรกิจแว่นตา ธุรกิจแว่นตาเนี่ยในปีหน้านี้เนี่ยการจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆเนี่ยเศรษฐกิจภาพรวมเนี่ยจะเริ่มกลับมาคึกคักขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ในส่วนของตัวธุรกิจแว่นตาเนี่ยก็มีความคึกคักขึ้นไปด้วยมีความคึกคักขึ้นไปด้วยเนี่ย ยอดขายของมหภาครวมก็จะดีขึ้น ทีนี้มองในเทรนด์มองในเทรนด์ จำเมื่อกี้คือภาพใหญ่ของเศรษฐกิจเมื่อกี้คือภาพใหญ่ของเศรษฐกิจคราวนี้มาพูดถึงใน ภาพย่อยเฉพาะในส่วนของตัวร้านแว่นตา ร้านแว่นตาโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นร้านที่เป็นร้านเลยเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันเกิดจากภาพรวมเดิมของคนเนี่ยไม่ได้จับจ่ายใช้สอยมันเกิดการอัดอั้นมานานเพราะนั้นเนี่ย ปีหน้านี้ปี2567เนี่ยมันก็จะทำให้ในส่วนของ มีแรงเขาเรียกว่ากระแสของการจับจ่ายใช้สอย ขึ้นมามันทำให้ที่จะบอกก็คือใครที่ต่อสู้อยู่ขอให้อดทน อดทนอีกนิดนึงเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าร่วมเกาะกระแสอย่าเพิ่งรีบสิ้นใจไปซะก่อนชีวิตเนี้ยเป็นการต่อสู้ เพราะนั้นเนี่ย ทางด้านของการต่อสู้แบบนี้สิ่งที่เราทำมีหน้าที่ต้องสู้และอดทน ใช้ แรงใช้มันสมองใช้สติปัญญาใช้ความอดทนต่อสู้กับปัญหา ขึ้นไปแล้ว ปีหน้านี้กระแสลมมันมา ปีหน้านี้กระแสลมมันมามันทำให้ในส่วนของ ทิศทางเมื่อเศรษฐกิจภาพรวมๆเรานึกถึงภาพแบบนี้คนงาน คนงานที่เป็นพนักงานบริษัทก็ ค้าขายดีบริษัทก็จ่ายเงินดีพอจ่ายเงินดีเขาก็เอาเงินมาซื้อของข้างนอกไม่ว่าจะเป็นการตัดแว่นอะไรต่างๆพวกนี้เพราะนั้นเนี่ยภาพรวมๆเนี่ยมันดีแล้วขอให้อดทน ขอให้อดทนแล้วก็สู้ขึ้นมาอย่าได้ท้อถอย คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ที่จะมาบอกกับทางด้านของนักเรียนทุกคน เพื่อที่จะให้รู้ว่าโลกนี้ยังมีความหวัง ใครก็ตามแต่ที่ปีแล้วที่ผ่านๆมาประสบปัญหาปีหน้า 2567 จะไม่เหมือนเดิมแล้วเศรษฐกิจกำลังจะดีขึ้นขอให้ทุกคนได้สู้ใครที่ นั่งเขาเรียกว่าท้อแท้หรือแบบคิดว่าปีหน้าจะเป็นยังไงอันเนี้ยฟังอันนี้แล้วมีกำลังใจในการที่จะเริ่มสู้ได้เลยแต่ก็อยากให้ระมัดระวังทุกๆอย่างอยู่บนพื้นฐานของความหวังเราสังเกตไหมโอกาสเนี่ยมักจะมาตอนไม่พร้อม โอกาสนะมักจะมาตอนไม่พร้อมเรานึกภาพแบบนี้เรานึกภาพแบบนี้ สมมุติกันว่า เราใครเคยเป็นมั่ง อยู่ร้านตั้งนานแต่งตัวซะพร้อมเลยเสร็จเรียบร้อยไม่มีลูกค้าจน เงียบอยู่ตั้งนานพอเราออกไปธุระเท่านั้นแหละลูกค้าโทรตาม นั่นแหละโอกาสแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่า โอกาสมาเมื่อตอนไม่พร้อมดังนั้นเนี่ย ใครก็ตามแต่ไม่พร้อมก็เตรียมตัวลุยเลยยังไงก็เตรียมตัวลุยเลยเพราะว่าภาพรวมของมหภาคเศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้น ทิศทางนะมันจะดีขึ้นแล้วก็ไม่ว่าจะดิจิตอลวอลเล็ตจะออกมาได้หรือออกมาไม่ได้ยังไงก็ตามแต่ยิ่งถ้าออกได้อะก็ยิ่งดี ยิ่งถ้าออกได้นะมันก็จะยิ่งดีมันเพราะว่าในส่วนของดิจิตอลวอลเล็ตคนละ 10,000 บาทเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราจะต้องเป็นคนที่เสียภาษีอยู่ในระบบภาษีนะจริงๆแล้วต้องบอกงี้ ภาษีเนี่ยมันไม่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือเลี่ยงภาษีแล้วโดน ค่าปรับเบี้ยปรับเงินเพิ่มอันนี้น่ากลัวกว่าเยอะภาษีมันไม่แพงเลยถ้าศึกษาดีๆ หากว่าใครคิดว่ายังไม่ได้อยู่ตัวเองยังไม่ได้อยู่ในระบบภาษีคือความหมายก็คือเวลารถสรรพากรวิ่งผ่านทีนึงแล้วตกใจ ก็ขอให้ไปปรึกษา เขาเรียกว่ากิจการที่เขาพวกรับทำบัญชีพนักงานบัญชีอะไรต่างๆก็ได้แถวแถวบ้านค่าปรึกษาไม่แพง เพราะว่าเราธุรกิจอย่างเราเราเสียภาษีในรูปแบบของการเหมาจ่าย อยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่ว่าเมื่อเราอยู่ในระบบภาษีเซ็ตภาษีให้เขาวางระบบให้ดีๆค่าใช้จ่ายในการวางระบบไม่เท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็แต่งธุรกิจเราในการรอรับ เงินดิจิตอล 10,000 บาทได้เลย หรือ จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับเงินดิจิตอลก็รอรับได้เพราะว่าในทางภาคปฏิบัติเนี่ยทางด้านของทุกคน เศรษฐกิจภาพรวมมันดีอยู่แล้วไงเศรษฐกิจภาพรวมมันเป็นทิศทางที่จะแบบขาขึ้นอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันดีอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำต่อก็คือการทำให้เกาะไปกับกระแสทำให้มันดีทำให้มันดีเกาะไปกับกระแสนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังจะบอกเรื่องแรกเลยก็คือสิ่งที่จะมาออกพูดก็คือปี 2567 ทิศทางแว่นกำลังมาใคร ที่เตรียมตัวแล้วเกาะกระแสไปเลย แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ทันเตรียมตัวก็เตรียมตัวซะเตรียมตัวหลักๆก็ไม่ได้มากหรอกก็คือเตรียมตัวในเรื่องของการรับลูกค้าการขายภาษี ก็เพราะแน่นอนว่ารัฐบาลที่เขากระตุ้นแบบนี้เขาต้องการให้คนเข้าระบบภาษีเพราะว่าดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยที่ให้ออกมาเนี่ยมันก็จะเกี่ยวเนื่องเรื่องของภาษีอะถ้าใครที่เสียภาษีอยู่แล้วมันก็ชิวๆจบแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เสียภาษีเนี่ยเขาจะเฮ้ยฉันจะรับดีไหมฉันจะรับแล้วฉันจะไปกดเป็นเงินไปขึ้นเงินยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นข้อกังวลแต่ถ้าหากว่าเรา เขาเรียกว่า เสียภาษี เนี่ยเริ่มปี 2567 เนี้ยก็ได้วางให้ระบบบัญชีมาวางระบบให้ดีๆ เราก็สามารถรันไปได้เลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ คือจริงๆแล้วอ่ะภาษีเนี่ยมัน ถ้าเราได้รายได้จริงๆมันก็ เสียมันก็โอเคนะก็คือมันคือความสบายใจอ่ะมันคือความสบายใจเราคือหน้าที่พลเมือง ส่วนว่าเขาจะภาษีไปทำอะไรอันนั้นเราไม่พูดถึงเราพูดถึงว่าหน้าที่พลเมืองของเราเมื่อเราทำมาค้าขายทำกิจการที่ได้รายได้เราก็เสียภาษี เสียภาษีไป เขาเรียกว่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายเราก็จะได้มาซึ่งความสบายใจเท่านั้นเอง ทีนี้ อีกหนึ่งเรื่อง อีกหนึ่งเรื่อง <coughs> ในเรื่องของ การ ทำงานในเรื่องของการทำงาน เท่าที่ครูเห็นมานะ อันนี้ครูพูดได้เพราะว่าทางด้านของครูก่อนที่จะพูดประสบมาแล้ว คนรวยๆอ่ะเขาไม่ได้มีแค่ อาชีพเดียว เขาไม่ได้มีแค่รายได้ทางเดียว คือเท่าที่ครูเห็นมาแต่ก่อนเนี่ย หรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ครูสังเกตว่าคนที่ทำงานแว่นก็ทำงานแว่นอยู่อย่างนั้นอะ คือจะบอกว่าเท่าที่ครูเห็นมาในคนที่เขารวยๆนะที่เขามีเงินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะเขาไม่ได้เกิดจากทำอาชีพเดียว เขามักจะมีอาชีพที่2ที่3อะไรต่างๆเสมอเลยทีนี้ไอ้การมีอาชีพเดียวเนี่ยคืออย่างนี้เราต้องเข้าใจที่ผ่านๆมามันมี time cycle ของมัน ยกตัวอย่างเช่นเรานึกภาพนี้ช่างแอร์ เนี่ยอย่างเดือนธันวามกราที่มันหนาวๆเนี่ยช่างแอร์งานน้อยแต่พอมัน เมษามีนาเมษาพฤษภาร้อนตับแลบเนี่ยช่างแอร์วิ่งกันกระหน่ำเพราะว่าถามว่าถ้าไม่วิ่ง แล้วแอร์เสียคืนนี้จะนอนไงยังไงก็ต้องซ่อม เพราะนั้นเนี่ย time cycle ของมันก็จะเป็นงี้อันเนี้ยมกราพอกุมภามีนาเมษางานจะ peak เลยแล้วก็ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา มันเป็น time cycle ที่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำคือ นักเรียนทุกคน งานแว่นตาเนี่ยคือหนึ่งในเรื่องละหาอาชีพที่สองหาอาชีพที่สองสำรองไว้อีกหนึ่งอันเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันไม่มีงานอะไรหรอกที่มันได้ได้ตลอดไม่ มันจะมีช่วงได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ อาชีพที่สองเนี่ยมันจะมาเป็นลูกคลื่นที่สลับกัน อาชีพสองก็ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยเรา ในหนึ่งวันเนี่ยไม่ได้งานแรกก็ได้งานสองไม่ได้งานสองก็ได้งานแรกกลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำฝึกอาชีพที่สองไว้อาชีพที่สองมันจะเป็นงานอะไรก็ได้แล้วแต่แต่ละ location แต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนมี skill มีโอกาสในการที่จะหาอาชีพที่สองไม่เหมือนกันแต่อย่างน้อยมีไว้ดีกว่าไม่มีอันนี้คือทิศทางปี2567เพราะว่านึกภาพแบบนี้ อันนี้จากประสบการณ์จริงเลยก็ <coughs> ทางด้านของอย่างครูเนี่ย ตอนช่วงปีใหม่ก็ ซื้อคอนโดใหม่ พอซื้อคอนโดใหม่เนี่ยมันก็เกิดเขาเรียกว่าการย้ายเข้า การย้ายเข้าก็พอย้ายเข้าก็มีการตกแต่งไม่ว่าจะติดผ้าม่านติดเครื่องทำน้ำอุ่นหรืออะไรต่างๆเงี้ยเสร็จเรียบร้อยปั๊บครูก็ติดของครูเองแหละก็คือจบแต่ พอติดเป็น เสร็จเรียบร้อยปั๊บครูก็เนาะที่เนี่ยมันมี700กว่าห้อง เขายังไม่รู้จะหาช่างเครื่องน้ำอุ่นจากไหนครูก็แจกใบประกาศโฆษณาใบประกาศโฆษณาไปเลยเนี่ยรับติดตั้ง และหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยปั๊บ ก็เขาก็โทรมาเรียกไปติดคือครูก็ไปติดนะก็ปกติเพราะว่าถือว่าช่วงเวลาที่ว่างจากการทำแว่นอ่ะก็นัดเวลาช่วงว่างจากการทำแว่นเลยทำแว่นเสร็จเรียบร้อยปั๊บไปติดเครื่องน้ำอุ่นทำแว่นเสร็จเรียบร้อยปั๊บไปติดผ้าม่านเพราะมันก็คืออยู่ไม่ไกลกันมากแปลว่าอะไรแปลว่าทุกๆชั่วโมงอ่ะครูนับชั่วโมงได้เงินจาก1 2 1 2 1 2เสมอ แล้วหลังจากนั้นพอได้ครูได้เข้าไปคุยกับเขาอะไรเขาเนี่ยครูก็ได้พูดถึงเนี่ยห้องเนี้ยอยู่เองหรือว่าปล่อยเช่าครับเนี่ยอ๋อปล่อยเช่าเหรอโอเคอยู่เองแล้วไปแต่ถ้าปล่อยเช่าเดี๋ยวเนี่ยคนเช่าให้ เดี๋ยวหาคนเช่าให้ก็เลยกลายเป็นครูก็เลยเกิดอาชีพนายหน้าปล่อยเช่าคอนโด นายหน้าปล่อยเช่าคอนโดจากการติดเครื่องน้ำอุ่นแล้วก็พอติดตั้งเครื่องน้ำอุ่นเสร็จใช้ได้รายได้เรียบร้อยติดตั้งผ้าม่านเสร็จใช้ได้รายได้เรียบร้อยปั๊บครูก็บอกว่าอ๋อชีวิตจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นช่างเครื่องน้ำอุ่นหรอกไม่ได้เป็นช่างติดตั้งผ้าม่านหรอกเป็นร้านแว่น เอ้าเหรอ คือเราคนเราได้คุยแล้วไงพอได้คุยมันก็เกิดความแบบเชื่อถือเกิดความศรัทธามันมาความศรัทธามันมา หลังจากนั้นเสร็จปั๊บลากมาตัดแว่นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครูกวาดหมด ทั้งคอนโดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าตัดแว่นให้นึกถึงครู โดยที่ ไม่ต้องไปดิ้นรนหาอะไรเลยคือคนเราตัดแว่นอ่ะจริงๆเขาไม่ได้ซื้อแว่นเขาซื้อความเชื่อใจเขาซื้อความรู้จัก ว่าเฮ้ยเขารู้จักคนนี้เขาก็ลองตัดกับคนนี้แล้วถ้าคนนี้ยิ่งตอบปัญหารู้เรื่องคุยกับเขาได้มันคือช่องทางชัดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็เลย ทำแว่น ติดตั้งเครื่องน้ำอุ่นผ้าม่านเพราะนั้นเนี่ยใน1วันของครูก็จะซอยเรื่องของนี้ไปแล้วก็ห้องไหนปล่อยเช่าครูก็เอามาปล่อยเช่าก็พาคนเช่าเดิน พาคนว่าที่คนเช่าอ่ะเดินดูห้องนี้มีห้องนี้คนเช่าเขาก็นึกว่าครูมีหลายห้องแต่เปล่าหรอกห้องคนอื่นทั้งนั้น เสร็จเรียบร้อยปั๊บถูกใจก็เซ็นสัญญาเช่าครูก็กินค่าเช่า1เดือนไม่ได้เสียอะไรนี่ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวอย่างของอาชีพที่2เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะบอกก็คือทุกคน ครูเองอยากให้ทางด้านของทุกๆคนปี2567เนี่ยก็มีเวลาก็ฝึกอาชีพที่2มองหาของแต่ละคนดูว่าอาชีพที่2ของแต่ละคนน่ะคืออะไรเพราะว่าแต่ละคนจะมี เขาเรียกว่าช่องทางและโอกาสที่ไม่เหมือนกัน อย่างน้อยที่สุด ใน1ชั่วโมงใน1วันวันนี้ไม่ได้แว่นก็ยังได้อาชีพที่2ได้เงินจากอาชีพ2เพราะว่าอะไร มันไม่มีหรอกที่มันได้แว่นทุกวัน365วันได้แล้วได้งานแว่นทั้ง365วันมันต้องมีวันว่าง ทีนี้มันว่างเนี่ยเราก็สลับด้วยงานที่อาชีพที่2อ่ะจับยัดไปเลย ทีนี้ จับยัดเสร็จเรียบร้อยปั๊บสิ่งที่จะได้ไม่ใช่แค่ได้เงินนะได้ connection ได้คนรู้จักได้เผลอๆงานนั้นแหละงานที่2นั่นแหละมันดึงทำให้เราได้กลับมางานแรกตัดแว่นเพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเสียมีแต่ได้กับได้เนี่ยคือเรื่องที่อยากจะฝากเอาไว้ปี2567ทิศทางกระแสทุกอย่างกำลังมาเรามีหน้าที่ run trend เกาะกระแสไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีและประสบความสำเร็จในปี2567เท่านี้ครับ